ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นี่คือช่วงอะไรเนี่ย ทำซะจนงงหมดแล้วอิ่มทิปส์แล้วกันนะฮะเพราะว่าเนื่องจากที่ดิฉันได้ดูรายการครัวเมืองทิพย์ของพระมหาเทวีเจ้าแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีอยู่เมนูหนึ่งเป็นเมนูเปิดตัวของครัวเมืองทิพย์เลยฉันรู้สึกว่าโอ้น่ารับประทานมันด้วยสามีก็เป็นคนใต้แล้วก็คนรอบกายก็แบบชอบรับประทานอาหารใต้ส่วนดิฉันเนี่ยไม่ค่อยถนัดแต่ว่าเห็นคุณแม่หญิงรีทำเนี่ยแล้วดิฉันรู้สึกก็น่าลองน่าทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะสูตรแกงส้มเมืองทิพย์กันดีกว่าว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนเชียวพระมหาเทวีเจ้าถึงได้โปรดปรานเมนูนี้นักนะจ๊ะลองดูเลยเดี๋ยวเราจะเปิดทำตามคลิปครัวเมืองทิพย์เลยนะฮะของคุณแม่หญิงลี
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย รักพี่ไข่นุยคนเดียวนะพี่
คุณแม่ก็ไปเก็บออดิบมาจากข้างทางของคุณแม่เลยนะฮะแต่ว่าดิฉันข้างบ้านไม่มีก็ต้องไปซื้อเอานะฮะส่วนปลาช่อนเนี่ยก็ตกแถวข้างบ้านเอาเก็บอาการไม่ได้จริงๆซื้อเอาก็ได้นะฮะก็ซื้อมานะฮะคุณแม่ก็มีพริกแห้งเอาพริกแห้งล้างก่อน
ล้างเพราะอะไรแม่
ล้างไว้
บางทีพริกมันเป็นเชื้อราไงโง่
อ๋อล้างแล้วเชื้อรามันจะหายอ่ะ ถ้าใครจะเอาแซบคือใส่แซบตามไปเลยนะคะใส่แซบตามไปเลยโอเค
คุมพระมหาเทวีเจ้าชอบแซ่บค่ะ
ชอบแซบโอเคเอาแซบก็แซบอุ๊ยเดี๋ยวกูใส่เยอะเกินพระมหาเทวีเจ้า
โง่
อ้าว ทำไมอยู่ดีๆมันโดนด่าและต่อไปนะคะ ขมิ้นค่ะสนุกดีเหมือนกันนะทำตามนะครัวเมืองทิพย์ทำอะไรเดี๋ยวเราทำตามหมดเลยทำไมตัดมาทีขมิ้นแหลกไปแล้ววะ ปลาช่อน ไป ล้างและหั่นให้สะอาดโอเคค่ะได้แล้วทำไมสีฉันไม่นวลเหมือนของพระมหาเทวีเจ้าเลยอะหรือว่าพระมหาเทวีเจ้าก็ใช้ตัดเหมือนกันพอตัดมาปุ๊บก็เนียนเลย โอเค30 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยว่าตอนนี้ก็พริกแกงของเราก็ละเอียดเรียบร้อยได้ดีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปตั้งไฟ
แกงเหลืองหรือว่าแกงส้มภาคใต้นะน้องนะอ่ะ
เขาเรียกแกงเหลืองเหรอแกงเหลืองกะทิอันนี้ยังไม่เคยได้ยินเลยงงมากเลยแล้วแต่พื้นที่นั่นแหละเนาะอ๋อดิบโอเค
เขาเรียกว่าส้มอะไรแม่
ส้มควายไงส้มแขก ใส่ไปในน้ำเลยเยอะไหมไม่เยอะคุณแม่โรยไปนิดเดียวรอให้น้ำเดือดก่อนโอเคค่ะผ่านเวลานะคะ โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วพอน้ำเดือดปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำบูดูลงไป1จวักนะฮะครึ่งจวัก ให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะฮะตามสูตรคุณแม่แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องแกงนะฮะเครื่องแกงลงไปคุณแม่ก็ไม่ใช้ทัพพีด้วยเราก็ใช้เหมือนคุณแม่เลยเพราะว่าใช้กระบวยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราพอเดือดอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราใส่เครื่องแกงปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาช่อนแล้วก็รอให้เดือดอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่โชนแล้วเดี๋ยวเราก็ปรุงด้วยผงชูรสถูกปะฮะเดือดแล้ว น้ำบูดูเป็นอย่างนี้นี่เอง กินปลาปลาหมักหมักตอนนี้ขั้นตอนได้แล้วเราจะใส่พริกนะฮะพริกแกงที่เราตำเวอร์ เผ็ดมากฉันก็กินไม่ได้นะแต่ว่าเครื่องปรุงง่ายมากเลยนะ เกลือน้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างนี้เลยนะง่ายๆจบแป๊บเดียวจบขอชิมตอนที่มันยังไม่นี่ได้ไหมยังไม่ได้ปรุงอะไรอ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ปลาแล้ว ไอ้ยะโอเคแล้วก็รอให้เดือดนะฮะตอนนี้ปลาของเราก็เดือดแล้ว รอแป๊บแล้วเสร็จแล้วก็คุณแม่ก็จะใส่ โชนและผงนัวแป๊บเดียวจะเดือดแล้ว ต้องให้มันเดือดนิดนึงนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันคันแค่ไหนนะล่าสุดที่ดูข่าวมันคืออะไรนะที่เขากินแล้วเขา ไหม้ทั้งปากเลยอะ บอนเหรอตอนเด็กๆกับแม่ชอบตีเพราะว่าชอบเข้าไปเล่นในป่าบอนเพราะมันจะมีข้างบ้านของเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นลำธารเล็กๆแล้วก็จะมีบอนขึ้นเต็มไปหมดแล้วเล่นซ่อนแอบไงแล้วกูก็จะแบบสามารถที่เข้าไปแอบในใบบอนในกอบอนได้มันคันออกมาเดี๋ยวนี้เลยแม่ไม่ได้กลัวว่าเราจะไปโดนบอนเลยหรอกเพราะว่าไอ้ลำธารนั้นนะคือลำธารที่ข้างบ้านน่ะขี้เยี่ยวอะไรก็ลงลำธารนั้นอย่าไปเล่นโอเคตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ออดิบก็สุกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะปรุงตามคุณแม่เลยนะฮะใส่ผงนัวค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการปิด เมนูนี้นะฮะไม่เยอะ ไม่เยอะ พอใส่ปุ๊บรู้เลยว่าอร่อยแน่นอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกใส่ชามนะฮะตักใส่ชามรับประทานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแกงส้มออดิบเสร็จแล้วจ้า โอเคลองชิมหน่อยฮะ อร่อยทิพย์ ก็อร่อยก็มันถือว่าเป็นแกงใต้ก็ต้องรสชาติแบบนี้ให้แฟนชิมดีกว่าให้ลิ้นคนใต้ชิมเนาะให้ลิ้นคนใต้ชิมตั้มมาชิมสิมันก็กินได้เพลินๆนัวๆนะแต่แบบมันเผ็ดมากสำหรับเราอะ
ร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับ
ร้อยแล้วเหรออ๋อขอบคุณครับ
ครับ ร้อยแรง
พอจะไปอยู่เมืองทิพย์กับเขาได้ไหม
ได้ครับผมก็ทำให้พี่ทานอยู่
วันไม่ทำอะไรเลยบอก พระมหาเทวีเจ้าวันไม่ทำอะไรนอนดูแต่พระมหาเทวีเจ้ากูงงมากเลย ขอบคุณตั้มมากขอบคุณครับขอบคุณสูตรดีๆจากพระมหาเทวีเจ้าด้วยบ้านใครมีสูตรแกงส้มนู่นนี่นั่นอย่างไรหนูทำแบบนี้อร่อยค่ะหนูทำใส่อันนี้อร่อยค่ะก็แนะนำกันมาได้แต่ว่ากูบอกเลยก็ไม่อร่อยเท่าที่เมืองทิพย์ทำหรอกนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับ
ออกไปไอ้สัตว์